สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ วันนี้ค่ะเฟิร์สพามาอยู่ที่ตำบลตลาดกวดค่ะ จังหวัดอ่างทอง วันนี้นะคะเราได้รับการติดต่อจากลูกค้านะคะ ให้มาทำงานฉีดพีโฟมนะคะ ใส่ถังขนาด 200 ลิตร ชนิด 2 ขอบค่ะจำนวน 300 ใบด้วยกันค่ะ และการทำงานในวันนี้จะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นถังขนาด 200 ลิตร ชนิด 2 ขอบที่จะฉีดในวันนี้ค่ะ 2 ขอบของเรานะคะ ก็จะมีทั้งขอบบนและขอบล่างแบบนี้เลยค่ะ ประโยชน์ของการฉีดพีโฟมนะคะ ถังจะไม่บุบยุบตัวนะคะ ถังของเรานะคะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลกรัมต่อใบกันเลยทีเดียวค่ะ มีอายุการใช้งานมากกว่า 10 ปีค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการฉีดพีโฟมนั่นเองค่ะ แล้วเฟิร์สจะพาไปดูขั้นตอนการทำงานตอนนี้กันเลยค่ะการฉีดพีโฟมนะคะ เราจะฉีดด้วยกันทั้งหมด 2 รอบค่ะ รอบแรกนะคะ เพื่อเป็นการเคลือบถังและให้โฟมเซตตัวก่อนนะคะ และโฟมจะระบายลมขึ้นมาก่อนนะคะ และจึงฉีดรอบ 2 จนเต็มนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ถังบุบหรือยุบตัวระหว่างฉีดนั่นเองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ทีมช่างของเราก็ได้ทำการฉีดพีโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากฉีดพีโฟมเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นได้ว่าถังจะมีความนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ และด้านบนของถังนะคะ เราจะทาด้วยกาวอีพ็อกซี่ค่ะ เพื่อป้องกันการรั่วซึมอีกชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจถังฉีดพีโฟมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เฟิร์สต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ